สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงเผ็ดหมูกันนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ อร่อยๆนะครับ ทานกับข้าวสวยก็อร่อย ทานกับขนมจีนก็อร่อยนะครับ ทำเลี้ยงทำแจกในงานบุญงานบวชงานมงคลสำคัญต่างๆ ที่เลี้ยงคนทีละเยอะๆก็ได้นะครับ เมนูนี้เราใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงไปด้วยนะครับ เรามีวิธีการแกงยังไงให้มะเขือเนี่ยหวานกรอบแล้วก็ไม่ดำด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเนื้อหมูนุ่มโดยที่เราไม่ต้องหมักเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกจะเป็นหมูส่วนหัวไหล่หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ เราใช้ทั้งหมด 300 กรัม เราเลือกหมูส่วนหัวไหล่เพราะมันมีมันแทรกด้วยนะครับ มันจะทำให้อร่อยขึ้นครับ ต่อไปเป็นมะเขือเปราะหั่นเป็นชิ้นนะครับ แช่ในน้ำเกลือ มะเขือเปราะประมาณ 10 ลูกนะครับ แล้วก็มะเขือพวงประมาณ 1 กำมือครับ ต่อไปเป็นใบโหระพาประมาณ 1 มัดนะครับ เราใช้เพิ่มความหอมนะครับ ใบมะกรูดฉีกประมาณ 5-6 ใบ พริกชี้ฟ้าแดงซอยประมาณ 2 เม็ดครับ พริกแกงเผ็ด 1 ขีดหรือประมาณ 100 กรัมครับ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 300 มิลลิลิตร กะทิ 500 มิลลิลิตรครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มแกงกันเลยนะครับ อย่างแรกเราใส่กะทิไปก่อนประมาณ 300 มิลลิลิตรนะครับ เอาไปผัดกับหมูนะครับ วิธีการนี้มันจะทำให้หมูของเราเนี่ยมันมีความนุ่มโดยที่เราไม่ต้องหมักหมูเลยนะครับ ผัดหมูแบบนี้มันจะทำให้หมูเนี่ยหอมด้วยนะครับ เรารวนไปแบบนี้เรื่อยๆจนหมูสุกนะครับ เราต้องหมั่นคนด้วยนะครับ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับ พริกแกงเผ็ดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีร้านประจำที่อร่อยนะครับ มันจะทำให้แกงเนี่ยอร่อยขึ้นนะครับ เพื่อนๆต้องลองชิมดูด้วยนะครับ ว่าพริกแกงเผ็ดเนี่ยมันมีความเผ็ดหรือมีความเค็มมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะได้ลดส่วนผสม หรือว่าเพิ่มส่วนผสมให้มันพอดีนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเรานำพริกแกงลงไปผัดกับหมูแล้วก็กะทิให้หอมนะครับ พอพริกแกงหอมดีแล้วนะครับ เราเติมน้ำเปล่าลงไป จากนั้นก็เติมน้ำกะทิที่เหลือลงไปครับ ต่อไปเราปรุงรสนะครับ ใส่น้ำตาลทราย น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราตั้งให้เดือดนะครับ พอน้ำแกงเดือดแล้วเราใส่มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ตั้งต่อเรื่อยๆนะครับ จนมะเขือเปราะเนี่ย มันเริ่มสุกนะครับ สังเกตว่าตรงเปลือกของมะเขือเปราะเนี่ยมันจะใสขึ้นนะครับ ถ้ามันใสขึ้นก็แสดงว่ามันเริ่มสุกแล้วนะครับ อย่าทิ้งไว้จนคล้ำนะครับ เดี๋ยวมันจะเละแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ จากนั้นเราใส่ใบมะกรูดฉีกแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงลงไปครับ ตามด้วยใบโหระพานะครับ เพิ่มความหอมครับ จากนั้นเราก็คนต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้ใบโหระพาเนี่ยมันสลด แค่นี้เราก็ปิดไฟตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงเผ็ดหมูมะเขือเปราะนะครับ เป็นเมนูง่ายๆที่ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ทานกับข้าวสวยก็อร่อย ทานกับขนมจีนก็อร่อยนะครับ ทำขายทำทานกันในครอบครัวนะครับ 1 หม้อนี่ทานได้ 4-5 คนเลยทีเดียวนะครับ สูตรนี้หมูนุ่มโดยที่เราไม่ต้องไปหมักให้เสียเวลานะครับ เพื่อนๆเลือกใช้ส่วนหัวไหล่นะครับ เพราะว่ามันจะมีมันแทรก มันจะช่วยให้นุ่มขึ้นแล้วก็มันอร่อยขึ้นด้วยเวลามันกัดโดนที่มันเป็นส่วนมันนะครับ ส่วนมะเขือเปราะก็หวานกรอบแล้วก็ไม่ดำด้วยนะครับ เพื่อนเอาเทคนิคนี้ไปใช้กับแกงชนิดอื่นก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ